นะครับ Next Gen นะแล้วก็ตัว Minor Change เป็นไงครับพี่กล้อง360องศาของเราจะไม่มีตัวฉีดน้ำมาให้พี่แล้ว นี่ตรงคอนเซ็ปต์ครับ Minor Change มาแล้วครับผมใช้ในส่วนตัวรุ่น Queen Series หรือตัว Monotube ใหม่ก็พอนะครับ อย่างอันนี้ใช้ Queen Series พร้อมปีกนกปรับองศาเพื่อชดเชยการสูญเสียนะครับของ feeling ของตัวรถก็มีการยกกล้องนะครับ มองท้ายมีให้เรียบร้อยเซนเซอร์ 4 จุด พร้อมด้วยสเกิร์ตด้านท้ายของ AKC นั่นเองนะครับพี่ๆสวัสดีครับพี่โฟกัสใช่ครับจอห์นโฟกัสต้องพบกับรถยนต์ฟอร์ดวันนี้จะพาพี่ๆมาชมสุดหล่อไอ้คันหนึ่งเลยคันนี้เป็นเบิกฤกษ์มาแต่งรถหล่อๆให้พี่ๆเลยคันนี้คือ Next Gen Everest นะครับก่อนที่รับชมคลิปนี้ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้อาร์ตด้วยนะจะได้ไม่พลาดในการรับชมรถหล่อๆแบบนี้นะก็เพื่อช่วยในเรื่องของการตัดสินใจซื้อรถยนต์ฟอร์ดกับอาร์ตในนี้ครับอาร์ตอยู่ที่ฟอร์ดพระนครโชว์รูมเกษตรนวมินทร์โชว์รูมยอดขายอันดับ4ปีซ้อนนะครับด้วยยอดขายอันดับหนึ่งแบบนี้ แน่นอนครับพี่ๆรถดีบริการดีนะครับแล้วก็แต่งรถหล่อๆดีๆ แบบนี้เลยนะพี่ๆมาดูกันนี้คันนี้คือ Next Gen Everest ครับเป็น Everest ในส่วนของตัวรุ่น Sport บวกแพ็กเกจนะครับ Sport บวกแพ็กเกจแน่นอนครับ 1,580,000 บาทได้ในส่วนของตัวเครื่องยนต์ 4 สูบแถวเรียงนะครับ 1,996 ซีซีหรือเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรนั่นเองนะครับ 170 แรงม้า 405 นิวตันเมตร เครื่องยนต์ 4 สูบแถวเรียงพละกำลังแบบแน่นอนครับ ขับสบายๆนะในเมืองออกตัวแบบมีพละกำลังที่ดีนะครับ เพราะด้วยในเรื่องของตัวระบบไฟฟ้าเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องกับตัวกับการขับเคลื่อนรถยนต์แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวพวงมาลัยพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้า 100%นะครับ ตัวเทอร์โบก็มีไฟฟ้าเข้ามาเกี่ยวข้องพร้อมด้วยคันเร่งไฟฟ้านะครับ ช่วยในเรื่องของการขับขี่ออกตัวนะครับเร่งแซงได้เยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็ยิ่งคันนี้เพิ่มเติมในส่วนของตัวแพ็กเกจแห่งความปลอดภัยเข้ามา มีอะไรบ้างนะจะพาพี่ๆมาชมนะทีละจุดทีละจุดเลยว่า รถเนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วก็แต่งอะไรไปบ้างนะครับอันนี้คือสีดำนะครับ สีดำเงาแน่นอนครับ สีดำอาจจะแนะนำพี่ๆอยู่แล้วว่านะครับ การเคลือบแก้วดีไม่ดีครับ แต่เคลือบแก้วมันอยู่กับเราสั้นๆ ต้องแบบนี้ครับ เป็นงาน wrap ฟิล์มใสนะครับ เป็นงาน wrap สติกเกอร์เกรด TPU นะครับ 195 ไมครอน ช่วยทำให้รถเงาฉ่ำวาว สีแบบอย่างเงี้ยพี่ เงาตาแตกเลยนะพี่ๆนะ มันยืดอายุการใช้งานของรถยนต์เราได้ด้วย ดูแลรักษาง่ายอยู่กับเราได้นานนะครับ แล้วก็มีในส่วนของตัวการรับประกันยาวนานถึง 5 ปีเต็มนะครับ Ford รับประกัน 5 ปี ฟิล์มที่อาร์ต wrap ให้พี่ๆก็รับประกัน 5 ปีเช่นเดียวกันนะครับ แถมมีบริการสปาให้พี่อีกนะครับ ดูแลความสะอาด cleaning ของตัวผิวฟิล์มให้อีกนะครับ เพราะฟิล์มตัวนี้มันเป็นเกรด TPU นะครับ เกรด TPU มันมีเกรดการรักษาตัวเองได้ เมื่อโดนความร้อนไอ้สิ่งที่มันโดนก้อนหินแล้วมันย่นนิดๆหน่อยๆนะครับ มันสามารถที่จะดูแลตัวเองรักษาตัวเองได้ด้วยนะครับ ส่วนด้านหน้านะครับเป็นมิติการตกแต่งเพิ่มเติมเข้ามากระจังหน้าเนี่ยเปลี่ยนกระจังหน้าจากเดิมเป็นตัว Victor เวอร์ชันใหม่นะครับ เวอร์ชันล่าสุดก็มีตัวนี้เลยครับเห็นไหมเป็นตัว U นะฮะ เป็นสีฟ้านะครับ จริงๆแล้วถ้าให้ถูกต้องตามกฎหมายก็สีขาวนะครับ แต่ I don't care ครับนะขับรถคันหนึ่งเกือบ 2 ล้านนะ I don't care นะก็เป็นสีน้ำเงินได้นะครับ แล้วก็ไฟ mini LED 3 เม็ดตรงนี้เลือกได้นะครับ สีเหลืองอัมพันธ์หรือจะเลือกเป็นสีขาวขึ้นอยู่กับความชื่นชอบของพี่ๆได้เลยนะครับสำหรับตัวไฟ mini LED ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกเป็นส่วนของตัวสัญลักษณ์ของ Ford นั่นเองครับมา Mustang นะก็เลือกมาเป็นสีทองนะครับ หรือจะเลือกเป็นสีเงินสีดำสีขึ้นอยู่กับความชื่นชอบของพี่ๆเลยนะครับเขาจะวางไว้อยู่เหนือบริเวณกล้อง 360 องศาของเรานะครับ ปีนี้นะครับอย่างที่อาร์ตเคยบอกพี่ไปเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับ next gen นะแล้วก็ตัว minor change เป็นไงครับพี่กล้อง 360 องศาของเราจะไม่มีตัวฉีดน้ำมาให้พี่แล้ว นี่ตรงคอนเซปต์ครับ minor change มาแล้วครับผม กล้อง 360 องศายังมีเหมือนเดิมนะครับ แต่ตัดในส่วนของตัวระบบตัวฉีดน้ำออกไปนะครับ เพราะว่าในส่วนของตัวเนี้ยนะฮะมันมีข้อดีคือเวลารถเป็นรถออฟโรดนะครับเขาจะช่วยล้างในเรื่องของบริเวณกล้องด้านหน้าให้ฝุ่นเอยขี้โคลนเอยหรือคราบสกปรกแต่มันก็เป็นแค่การฉีดนะครับทางฟอร์ดก็เลยตัดออกเพราะว่าบางท่านเจอปัญหาอะไรมดครับ มดเข้าร่องมดเข้าไปในระบบตัวไอตัวรูเข็มเนี่ยเล็กจริงๆครับพี่ยังเข้าไปได้แต่ว่าไม่ได้เข้าตรงนี้นะ มันไปเข้าตรงแท้งน้ำแท้งเติมน้ำนะครับ ก็คือบางท่านเคยประสบปัญหาตรงนี้นะครับ ในเรื่องของมดนะครับ มดคือตัวศัตรูฉกาจเลยเขาก็เลยตัดออกไปนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเรดาร์ยังมีเหมือนเดิมนะครับ ในเรื่องของระบบ Adaptive Cruise Control นะครับ ขับตามด้านหน้า เบรกตามคันด้านหน้านะครับ รักษาระยะห่างรถคันด้านหน้าให้เรา เพื่อช่วยในเรื่องของความปลอดภัยในการเดินทางของเรานะครับ ฝนตกหนักๆนะครับรถติดแต่เคลื่อนตัวช้าๆ ขับไปเรื่อยๆนะครับเขาจะช่วยในการรักษาระยะห่างคันด้านหน้าให้เรา เพื่อไม่ให้รถเราเนี่ยเข้าไปใกล้ท้ายเกินไปแต่จริงๆเราสามารถขับไปเข้าใกล้ได้ แต่ถ้าหากว่ารถคันด้านหน้าเขาเบรกกระทันหันหรือเบรกฉุกเฉินนะครับ ถ้ารถคันข้างหน้าเราเป็นคันเล็ก แล้วมองไปข้างหน้าได้อีกคันหนึ่งนั่นคือความปลอดภัยยังไงเราก็ขับได้ แต่ถ้าหากว่ารถคันข้างหน้ามันใหญ่กว่าคันข้างหน้าคันถัดไปอีกนะครับ เราไม่เห็นว่าข้างหน้ามันเบรกแล้วเขาเบรกทันที นั่นคือความปลอดภัยที่ตัวเนี้ยช่วยรักษาระยะห่างให้เราได้ด้วย เพราะว่าตามกฎหมายเนี่ยเขาต้องรักษาระยะห่างหนึ่งช่วงตัวรถอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ก็เลยเข้ามาช่วยอำนวยความสะดวกให้เราขับรถได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับพี่ส่วนด้านล่างก็เติมในส่วนของความหล่อเข้าไปนะครับ ชุดสเกิร์ตจาก AKC นะครับตอนนี้ก็ AKC มาค่อนข้างแรงเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นชุดสเกิร์ตที่ดูจริงๆแล้วดูไม่เหมือนใครแหละเพราะวิกเตอร์เลยเห็นกันเยอะเนาะนะครับเซ็นเซอร์ด้านหน้ายังคงมี 4 จุดเหมือนเดิมนะครับ ส่วนเซ็นเซอร์ด้านหลังก็ยังมี 4 จุดเหมือนเดิมเช่นเดียวกันนะครับ มิติตัวรถตัวนี้นะครับมีการตกแต่งเพิ่มเติมด้วยการใส่ชุดโหลดจาก Profender นะครับชุดโหลดจาก Profender อย่างที่เคยบอกไปตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะครับ ปลายปีที่ผ่านมาคือมีการเปิดตัวใหม่คือ Three Way Bar นะครับสำหรับพี่ๆที่ต้องการ feeling การโหลดแบบจัดๆเลย คือให้เหลือแค่ 4 นิ้ว แต่นี่ 5 นิ้วสอดนะครับ แน่นอนครับก็ต้องใช้ในส่วนตัวรุ่น Queen Series หรือตัว Monotube ไปก็พอนะครับ อย่างนี้ใช้ Queen Series พร้อมปีกนกปรับองศาเพื่อชดเชยการสูญเสียนะครับของ feeling ของตัวรถเพราะมีการยกขึ้นหรือโหลดต่ำลงนะครับ องศาล้อมันเปลี่ยนไปนะครับ ก็ต้องใส่ตัวปีกนกเนี่ยเพื่อปรับหน้ายางนะครับ หรือเรียกว่าตั้งศูนย์ให้ถ่วงล้อได้ง่ายขึ้นเองว่าหมดปัญหากินยางด้านในหรือกินยางด้านนอกนั่นเองนะครับคันนี้ก็เปลี่ยนล้อแม็กจากแม็กเดิมก็ขอบ 20 อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าหน้ายางเนี่ยหน้าแม็กเขาเนี่ยมันเพียงแค่ 7.5 นิ้วคันนี้ 9 นิ้วก็ใหญ่ขึ้นนะครับ เพิ่ม feeling ของการยึดเกาะถนนให้กว้างมากยิ่งขึ้น พร้อมด้วยยางตัวใหม่นะครับ เป็นของ d e c e n t Tire นะครับ เป็นยาง AT หรือ All Terrain สามารถขับได้ทุกสภาพพื้นผิวของถนนนั่นเองนะครับ หัวใจสุลต่านแน่นอนครับ ก็ต้องใส่นี่เลยครับ สีเหลืองๆด้านในเนาะชุดเบรกนะครับ เป็นชุดเบรก custom นะครับ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของตัวเบรก 21Z นั่นเองก็คือสามารถใส่ได้ถึงขอบ 121 นิ้วนั่นเองนะครับพี่ๆจานเบรกก็อยู่ที่ 405มิลลิเมตรนะครับ ส่วนตัวลูกสูบก็มีทั้งหมด 6 pot ด้านหน้า 4 pot ด้านหลัง พร้อมด้วยเบรกมือไฟฟ้า เพราะเรือนฟอร์ดของเราเป็นเบรกมือไฟฟ้าอยู่แล้ว ส่วนสีสามารถรังสรรค์ได้ตามความต้องการของพี่ๆเลยนะครับ พี่ๆอยากได้สีเหลือง สีส้ม สีดำ สีเขียว สีก็ว่ากันไปนะ ขึ้นอยู่ความชื่นชอบ สั่งได้ครับอาไม่ได้ทำเองครับอาให้ช่างทำอยู่ดีนะฮะ ขึ้นอยู่ความชื่นชอบ แต่ขอเวลานิดหนึ่งในเรื่องของการดำเนินการนะครับพี่ๆครับ โอเค ส่วนด้านข้างยาวมาก็เรื่องของตัวที่เป็นรุ่นสปอร์ตเนาะ บริเวณขอบหน้าต่างราวหลังคาพวกนี้มันจะเป็นสีดำทั้งหมดนะครับทำให้เก็บงานได้ง่ายแล้วก็ดูแลได้ง่ายในเรื่องของการเก็บงานต่างๆนะกระจกก็เป็นสีดำนะครับราวหลังคาขอบหน้าต่างทุกอย่างเป็นสีดำทั้งหมดตัวหนังสือก็เป็นสีดำแต่ล็อตใหม่นะครับที่แจ้งข่าวมานะล็อตใหม่อาจจะมีเปลี่ยนอีกนะอาจจะประมาณเดือนมีนานะครับเดี๋ยวพี่ก็รอดูอีกทีหนึ่งส่วนไฟท้ายนะครับไฟท้ายของเราเนี่ยเป็นไฟท้าย signature อยู่แล้วนี่ไฟท้าย signature นะครับก็จะมีในส่วนตัวไฟเบรกแล้วก็ไฟที่เป็นขีดๆแบบนี้นะครับเป็นไฟหลอด LED ไฟเลี้ยวไฟถอยเป็น LED ทั้งหมดนะครับและก็ในส่วนของตัวนี้เพิ่มในส่วนของตัวระบบตัวไฟคาดท้ายเป็นไฟ LED ยาวนะครับเป็น Full LED เพิ่มมุมมองและทัศนวิสัยยามค่ำคืนนะครับให้ดูรถดูมีมิติความสวยงามมากขึ้นเองก็ไม่ได้มีส่วนช่วยอะไรแหละแต่ว่ามันดูสวยงามเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับแต่ที่มีส่วนช่วยมันอยู่ข้างล่างนี้ครับคำว่า Everest ปกติเป็นอะคริลิกนะครับเป็นตัวสีเงินๆนะครับอันนี้ก็เป็นฝาครอบเข้าไปนะครับตัวรุ่นเก่าๆนะครับเมื่อ 2-3 ปีก่อนนะครับตัวคำว่า Everest ตัวนี้จะมีการเปิดสวิตช์พร้อมไฟจะเป็นไฟแสงสีขาวนะครับทำให้มีการนิดนึงนะครับมีการเขาเรียกดราม่านิดนึงนะฮะเราก็ตัดออกนะให้ติดเฉพาะเวลาเราถอยนะก็จ้ำไฟเป็นสีขาวนะครับแล้วก็เบรกก็เป็นสีแดงเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแต่พอเวลาวิ่งปกติหรือติดเปิดไฟธรรมดาเขาจะไม่ติดแล้วลดอาการแยงตาเพื่อนร่วมทางนะไม่ทำร้ายเพื่อนร่วมทางเขาจะไม่มีอาการแบบนี้แล้วยังเหลืออีกพี่อีกเจ้าหนึ่งนะเดี๋ยวพี่ก็ต้องไปปรับปรุงนะฮะเพราะของเราปรับแล้วนะเหลือพี่ๆอยู่เดี๋ยวเขาคงปรับตามกันเพราะว่าในเรื่องของถ้าเป็นรุ่นเก่าๆครับยังคงติดอยู่นะครับเพราะว่า ในเรื่องของตัวนี้ก็คือมันเป็นอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมนะฮะแต่ว่ามันไม่ได้ผิดกฎหมายใดๆแต่มันเป็นการแสดงตนสัญลักษณ์ว่ารถมีคันด้านหน้าอยู่เพื่อให้เรามองเห็นได้อย่างชัดเจนนั่นเองฝาท้ายไฟฟ้า 100% นะกล้องนะครับมองท้ายมีให้เรียบร้อยเซนเซอร์ 4 จุดพร้อมด้วยสเกิร์ตด้านท้าย ของ AKC นั่นเองนะครับพี่ๆนี่หล่อๆแบบนี้เลยเดี๋ยวดูด้านในนิดหนึ่งนะพาแวะดูข้างใน ด้านในของตัวสปอร์ตบวกแพ็กเกจเนี่ยนะครับ บริเวณด้านในของเขาเนี่ย มันจะเป็นวัสดุบุนุ่มทั้งหมดเลยนะฮะ บุนุ่มหมดเลยนะครับแล้วก็ระบบ ต่างๆนะฮะตัวนี้จะเป็น กระจกเป็นแบบไฟฟ้าพับปิดอัตโนมัติแล้วก็ในส่วนตรงนี้นะครับ ปิดเปิดด้วยระบบ central lock หรือล็อกไฟฟ้านะครับก็กดตัวเดียวปลดล็อกทั้งคันนะครับกุญแจ push start นี่นะครับแล้วก็นี่ครับ เปิดปิดไฟหน้าแบบออโต้ปรับความสูงต่ำได้นะครับสำหรับพี่ๆที่ยังไม่เคยเห็นเนาะนี่ครับเดี๋ยวนี้เป็นรุ่นใหม่แล้วนะปรับความสูงต่ำตรงนี้ได้เลยนะครับหน้าจอหลังพวงมาลัยหน้าจอขนาด 8 นิ้วนะครับแสดง เขาเรียกว่าแสดงให้เห็นชัดเจนเต็มตาดีนะแล้วก็จอกลางขนาด 12.4 นิ้วพร้อมด้วยการ Sync 4A Android Auto Apple CarPlay มีให้ครบหมดเลยนะครับกล้อง300องศา360องศานะจะแสดงผลบริเวณตรงนี้แหละนะครับจะแสดงให้เห็นเลยว่าบริเวณรอบข้างความปลอดภัยใดๆต่างๆเขาจะเห็นตรงนี้ให้หมดเลยนะฮะ เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะหน้าตาเกียร์แบบนี้แฟม นี่หน้าตาเกียร์ 6 สปีดนะครับ มี wireless charge ให้เบรกมือไฟฟ้านะครับโหมดการขับขี่มีทั้งหมด 4 โหมดเบาะคู่หน้าเป็นไฟฟ้า 100% นั่นเองแล้วก็อ๋อลืมพวงมาลัยนี่พวงมาลัยหน่อยนึง โหมดการขับขี่ต่างๆมีให้หมดเลยนะ Adaptive Cruise Control รักษาระยะห่าง Lane Keeping Speed Limit ต่างๆใดๆมีให้ครบหมดทุกอย่างเลยครับพี่ๆขออนุญาตปิดประตู ครับและสำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากจะได้รถยนต์ Ford ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Ranger หรือ Everest นะครับสามารถทักเข้ามาพูดคุยกับอาร์ตได้ที่ อาร์ตพระนครนะครับโชว์รูมเกษตรนวมินทร์โชว์รูมยอดขาย1-4 ปีซ้อนที่เบอร์ 098 451 6661 นะครับทักเข้ามาพูดคุยกันด้านล่างนี้ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์หรือทักเข้ามาพูดคุยในเรื่องของสเปครถยนต์นะครับอยากทราบวิธีการใช้งานนะครับหรือในส่วนของตัวแคมเปญต่างๆนะทักเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับอาร์ตไม่บังคับพี่อยู่แล้วนะครับเพราะว่าพี่อยากจะทราบแคมเปญนี้แคมเปญนั้นหรืออยากจะทราบว่า ฟังก์ชันรถตัวเนี้ยพี่มีรถแล้วแหละแต่พี่อยากจะใช้ฟังก์ชันเนี้ยโหมดนี้โมเดลนี้นะครับเป็นยังไงพูดคุยกันได้นะที่เบอร์ 098 451 6661 สุดท้ายนี้ฝากพี่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้อาร์ตด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดในการรับชม รถยนต์ฟอร์ดแต่งหล่อๆแบบนี้นะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว Ranger ที่เป็นออฟโรดหรือจะเป็น Everest ที่แต่งทรงสุลต่านแบบนี้นะครับ อาร์ตมีรูปแบบการแต่งมากกว่า100รูปแบบให้พี่เลือกอยู่แล้วนะครับสนใจก็ทักหาได้เลยนะครับอาร์ตอยู่ที่นี่แหละโชว์รูมพระนครเกษตรนวมินทร์นะครับผมสุดท้ายฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปรถหล่อๆแบบนี้นั่นเองนะครับสุดท้ายฝากไว้ในอ้อมใจด้วยขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ
I'm going big. If you can't come, that's fine by me. Going, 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 going in. Bass so loud, it's in my skin. Drink and then repeat. Do what you want when you're here with me.